ตามตำนานกรีกปกรณัมโบราณเมื่อหลายพันปีมาแล้ว หลังจากเทพเจ้าซุสได้ขึ้นเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ ปกครองเทือกเขาโอลิมปัสก็ทรงมอบอำนาจบางส่วนให้พี่ชายช่วยดูแล Poseidon รับอำนาจควบคุมและปกครองสรรพสิ่งในมหาสมุทร รวมถึงภูตผีปีศาจในทะเล และชื่อของพระองค์ได้ทรงรับพระนามว่า สมุทรเทพเขย่าโลก เทพ Poseidon
ขอเสียงปรบมือให้กับ สี่ช้างครับ